เดี๋ยวเด้อพี่น้อง น้ำสิข่อยลงไปทางไหนล่ะพี่รุ่น
เอ๊ะมีตู่มาเบิ้งมาเบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ม
อ้าตัว
ดีข่อยไปน้ำเนี่ย
เดี๋ยวหมึกใหญ่เป่งใหญ่เลยเพียเพีย
ปาดกบใหญ่เตะ
กบใหญ่
ปาดเนี่ยเต้นดอกซะปา
ว้าตัวเหยียบมันเหยียบแตกพี่น้องเลย
ด โอ้โอ้โอ้
สวัสดีครับไปรุ่นอีสานบางหน่อยครับ เรื่องนี้ว่าสิพาขึ้นมาใส่แงบ โน่นหัวหน้าไปแล้วครับ ถ้าเถียมันมันพอดี ปนได้ออมบ่พอดีมกได้ปิ้งบ่ พริกเขียงหน่อยบ่ใส่หลายดอก เอาตัวไตน้ำเอาปูไตน้ำ ไตน้ำเนี่ยปลาไตใส่น้ำเนี่ย ตัวสองตัว พ่อมันดิ่นพ่อมันถือกิน แต่เขานู่นใส่นะข้างนี้พ่อได้กินอยู่นะปลาโอ้โห โอ้ยยุงไล่มาแต่เว้นนี่ เดี๋ยว ดึงหยาก่อน โอ้ยพ่อมัน บ่อนคนนี้ถือกินปูหอมหินหินดีตัวนี้ โอ้ แล้วท่านเขาสีเป็นเปลี่ยนว่าท่านหนาวโอ้เอาออกก่อน ไม่ซักเป็นแต่ปลานี่ก็ได้ ท่านไปใส่มาใส่ออกก่อนเลย ฮะ สมีละไป
จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้
พามาใส่แงบ
เนี่ย ไปแงบ
ไปเราถืออบโจกน้ำข่อยถือเอานี่เอาเงียบผุนอันนึง ตัวยุกนั่นน่ะมีตัว
ไปออกก่อนเจ้า
เขาก็ เป้งน้ำบอกแล้วครับนี่เพราะว่าจังน้อยก็สิพ่อเก็บพ่อเกี่ยวดอกเพราะว่าอีกบ่โดนก็สิ สีเหลืองสิกุ้มน้ำมันไหลก็เลยปล่อยน้ำออกไปน้ำ ผลบอลยามปลายามยังพ่อได้ปิ้งพุ่นละครับไปเบิ่งไป ใส่แงบลงไปเด้อพี่น้องแฟนครับสมองสุบอลแล้วครับ
อันนี้ไปรุ่นที่เปลี่ยนเป็นแงบไม้ไผ่
เนี่ยมีไฟร่องมึง อืม ใส่ อืมพ่อมันดินแสบแต่เสียดนี่ เอ็ดแตงปากทางมันเป็นเปลี่ยนกัน พ่อมันดีมาก อันนี้ถ้าเก้าจะตั้งปากหนามมันเป็นแปลนมันก็ มาดีถือดีอยู่ดิ โป้งไปกัน นี่ เดี๋ยวแตงหนามมันดีๆก่อน
โอ้โอ้ตาเขาไม่บอกนะ
ฮะ ไป
ไปพี่น้อง มาเลาะนี่ละน้ำมันนั่นพอรุ่นเป้งน้ำลงไปมันขอนฮะมันกบเต้นเนาะพอรุ่นแต่ว่าหญ้าถ้ามาหกเถอะละเท่า
คือหกหกหก
เนาะ
ไปลงทางล่างพุ่นละ
มันเฮา เฮาบ่ได้อั่นปาดตีนกระแทออกแม่หญ้าแม่ พอรุ่นขวดหม่อง
ทางนี้บ่ดีว่าแม่ตุ
บักจกก็บ่เอามา พ่อได้ปลาเข็งได้ดินเนาะพอรุ่นมันเข้าได้สองข้างโอ้ บ่ลืมเงียบคุณธนทร เที่ยวหลังพุ่นนั้นเนาะอยู่ไกลโพด
เดี๋ยวนี้
เที่ยวหลังจังเอามาใส่เพิ่น
เดี๋ยวหาเนี่ยพบกัน
เงียบสีเขียว ที่คุณอันธนทรฝากมาให้กับถุงอันใส่กบขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ปกไว้จักหน่อยไปรุ่น
พวกมันบ่เขียนไว้
งาน ให้รุ่นกบ
เอา แปลแหละเสียบบ่มึง
เฮ็ดหน้ามันแปลนๆไว้
นี่ฮะ
เงียบที่สี่พี่น้อง พอดีน้ำขอนมันไหลลงมันได้ขอน
เจ๋ง
แต่ว่างันน้ำไหลๆใส่น้ำมัน อันแท้ใส่น้ำมันทางอัน
โอ้ย
มาหน้าเฮาก็ยังได้กินอยู่เนาะไปรุ่น
เพราะว่ามันไข่เด้มันท่มมันเลยสิเด้มันตุ
เออ กบหลายพี่นี่
มันบ่ทันตัวใหญ่ว่ากับตัวใหญ่ไข่อยู่
พ่อแม่น พ่อได้อยู่ได้กินอยู่
โอ้ยมันฟ้อมดี
ใส่ไว้อันเทิงอัน หนทางก็ได้กิน มันนั่นน้ำบ่ทันลง มันน้ำยังหลายอยู่ตีนแท้อยู่นี่น้ำลงแล้วก็ยับลงน้ำตีนมัน
อืม
กบก็หลายหุ่นหุ่นสองหรือสามหุ่นพุ่นพุ่น
สองหุ่นสามหุ่นเดี๋ยวมันปีนี้มัน
สามหุ่นพุ่น
ฝนมาอยู่เรื่อยไหม
เอาจังมาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องพี่รุ่นใส่กัน
ฮะ
มื้อเสาร์มายามน้ำกัน
เดี๋ยวแล้ว ไป
อันใส่เงียบแล้วก็สิพากันไปตัดหญ้า
อืม เมียน
ใส่เงียบแล้ววันนี้ก็พากัน มาเกี่ยวหญ้าเด้อพี่น้องบัดนี้ ไปรุ่นตัดได้หลายเติบหรอ เสียงเสียงดังแอดแอดอยู่ในตู้ก็สิมากวดให้นี่ละหญ้าก็บ่ยาวปานใดหญ้ารอบสองรอบสามแล้ว เดี๋ยวกองนึงเดี๋ยวแม่ตู้อันกวดหญ้าให้ไปรุ่นกันเด้อจ้ะ
ถุงนั่นครับ สวัสดีครับไปรุ่นอีสานบ้านน้อยครับเช้านี้มื้อนี้พาพี่พ่อน้องมายามแงบครับใส่ไว้ว่านกับมีตู่ คำคำ แต่แต่ว่าลืมบ่ได้ก็คือขอบคุณหลายๆครับโชคเจริญพืชผลที่ส่งเสียใหม่ครับทีมงานอีสานบ้านน้อยเฮาได้ใส่ไปรุ่นก็ได้เพิ่นงามอยู่ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อเจ้ พุ่นละ ขอปาหน้านำยังพอกัน อืม
จ้าสวัสดีจ้า
มื้อนี้สีไว้หวานของมีตู่โชคเจริญคือกันล่ะพุ่นน่ะ
อันอัน อันอันอันนี้ก็จะเลื่อนพืชผลคือกันไปรุ่นโอ้ย
โชคเจริญ
อันแต่ปีกายปีก่อนพุ่นล่ะ
เออ เสียที่นี่ปะ
พอพอดีอันแอดมินเพิ่นมักแต่สีส้มกับสีเขียวปานนี้มีตู้ก็เลยได้นุ่งสีชมพู วัยรุ่นเอาเขาไปขายตั้งแต่หลายปีแล้วล่ะ
เด้อพี่น้อง ยามแงบกบน้ำกัน ทางนี้มีได้ไหมตู่กับว่าเฮาได้ใส่ได้มั้ย เอ้า เขาก็กำลังที่ห้ามห้อมเกี่ยวแล้วครับพี่น้องอยู่ผู้ดวงก็ได้เกี่ยวดอกเกี่ยวมัน กระเป้งน้ำออก
ส่วนกันล่ม ส่วนกันล่มพี่น้องมึงเด้อเขาส่วนกันล่ม ลมแห้งแห้งมื้อนี้
ยังว่าเรามีตู้
เสียงลมแห้ง เดี๋ยวพญารุ่นไปว่าท่านฮอ้ด
โอ มีกบหน่อยตัวนึงอยู่
พี่น้องเขาเห็นไหม
มีกบหน่อยตัวนึงอยู่นี่นี่
ปลายังยังอยู่ตัวนั้น
ปลายังอยู่นี่พี่น้อง
โอ้ใครอยู่ติบ่
ดอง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 อยู่นี่
เอาขึ้นมาพี่เพียง
เดี๋ยวไปเอาใส่ถุงไว้เลยมีตู้
เอากัน
หนึ่งโตแล้วครับ
เอาปูก็ยังเสยนี่ ตัวงามตัวพญารุ่น
อัน ข่อย เมียนอยู่ตัวพ่อมงาม
เอาเทลงหมดเทั้งปลาเทั้งกบเตะ
เออใส่น้ำกันเลย
พี่น้องนั่นเห็นบ่เต้นยั่วยั่วอยู่นี่
บุ้ยเตียนยุ่ยๆเนาะปัน บักเป่งเป่งนี่ติ
อันนี้แง่เพิ่นเฮ็ดใหม่ตัวนี้
บ่ได้บ่ทันเห็นหมู่ข่อยเฮ็ดบ่ทันแล้ว
นี่
ฮะ
นี่สีเขียวๆนี่
บ่แม่นอันตัวนี้ตะปีไก่นี่เนี่ย
เต้เจ้าสอมซื่อๆ
เออ เออ
อืม พี่น้องหนึ่งตัวหนึ่งแต้มมันแล้วบัด
ไป หนึ่งตัวหนึ่งเต็มแล้วพี่น้อง
แงบ แดกแหกมัน
หูปากท้องแล้ว ไป
อันที่สองพี่น้อง
นี่ยังบ่
สวยจังน้อยแดดส่องจังน้อยเด้อมื้อนี้มันแดดจ้า
อือคือได้ยินแต่เสียงปลาเนาะมื้อนี้เนาะนั่นปลาเขาบ่มีตัว
ปลาจังได๋สิมาเขา
โอ้มีกบอยู่พุ่นพุ่นพุ่นบู
โอ้
โอ้โหโอ้พุ่นพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นหลายตัวอยู่ติคือมัน
อืม
นั่น
จังวะ
เต้นหองคักแต่พี่รุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยถอด
เอามามาเปิดออกให้พี่น้องเบิ่งกันน่ะ มายามสวยไข่ตัวมันบ่ออกหมด
อืมมันออกในมันแนวหลอกมันอยู่
อันนั้นแน่นี่แน่ค่ะ อันนั้นแน่นี่แน่คือพญรุ่นเราเว้าแล้วพี่น้องมันเลย
ภารกิจหลายแนวโอ้ยโอ้ย
แม่น
นี่แต่ว่าปล่อยกบเด้อเอามีตู้
มันเลยสวย
ถือตรงไหนข่อยเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
โอ้ถือหลายไว้อันนี้
ป้าแจกตัวนับให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
อืมก็ยังว่าละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อพี่น้อง นะหนึ่งตัว
หนึ่ง
สอง
สอง สาม
สาม
สี่
สี่
ปะโถ ห้า
ห้าโอ
โอ้้ หก
หกตัวพี่น้องเอา
หกตัวพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยคือปล่อยถุง
เอามันหลุดมือไปไปแล้วโอ้ยน้อพอยึดนี่แหม่
โอ้ยนั่นไปแล้วโอ้ ย ว่าตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยไปแล้วตัวหนึ่ง
ได้เลยได้ไปหาตัว
ได้หาตัวโอ้ย
เอาไปเข่งลงไปใส่น้ำเนี่ย
เอา
โอ้ย
ก็ก็ค่า นี่อยู่เนาะ
โอ้ย
มันแดงกัดขา
เห็นไปซะ
นี่มาเศร้ามันแดงกัดมัดมันก็อยู่หน้าเฮานี่ล่ะพะยรุ่น
เออจะมาใส่ไหม
แม่น
ห้องที่เป้งน้ำบอกนั่นนะพี่น้องห้องนี้
เอาหาตัวเลยข่อยบอกแล้วว่าเจ้าใส่ล้อหญ้าหกหกนี่
หาตัว ตัว อ๋อ
เล็กเล็กนั่นเล็กเสียบเลย
มันแล้วมันแล้ว เดี๋ยวบ่ทันเสียบเดี๋ยวเสียบไปก่อน
เดี๋ยวพี่น้อง แล้วพี่น้อง
เครื่องอันปลา
ได้หกตัวว่าหันแยบที่สองแต่ว่าปล่อยตัวหนึ่งมันหลุดมือพญรุ่น
เงียบทั้งหมดมีสิบอันพี่น้อง ยังก็สิได้ ยามไปสอง
ยามได้สองอันอยู่ใส่ละอีกอันหนึ่งพญรุ่น
ย้ายลงไปเรื่อยๆ
เอาไปเรื่อยๆพี่น้อง เสียงเพิ่นสูบน้ำเข้าสาตึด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 อยู่ได้ยินบ่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ
นี่บ่นี่คือเงียบแถมนี้ตู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มโอ้ นี่เป็นยังไง
โอ้มันน้ำมันใส่หลายผดวะ
โอ้ยพอรุ่นข่อยหูแล้ว
น้ำไหลน้ำไหล
ตัวนี้เจ้าป้อนก้นมันลงไปทางน้ำ
โอ้ยมันก็เข่าอยู่เด้อ มันมีเหล็กขัดอันเดียว
มีมีเหล็กขัดอันเดียวออกหมดข่อยคิดว่า
แม่น
ข่อยคิดว่ามันออก
เขาบ่เป็นหยัง
มันออกได้เอา
เดี๋ยวนี้บ่หมานพี่น้อง
เอาเอาปลามาใส่
เอาปลาขึ้น
เอาพี่น้องอันนี้บ่หมัน หญ้าอัน หญ้าอันนี้โอ้พี่น้องเอ้ยกันปล่อยให้มันแก่ บักหญ้าน้องเขาไปบ่ได้เด้แต่สมัยเกี่ยวเขาเมื่อนี่ต้องเกี่ยวออกซะก่อนจังไปเกี่ยวเขาเฮาได้
โอ้ยมีตู้ ยามีจางเด้
พี่รุ่นว่ายามมีจากเด้พะนะ ญาติไทยบักหญ้าน้องให้พี่น้องเบิ่ง เอ้า
นี่ดิมีอยู่มีอยู่
เดี๋ยวเด้อ
มีอยู่ถืออยู่พี่นี่ นี่เจ๊กตัวหลายตัวอยู่ดิ
คือตัวใหญ่
เจ๊กตัวนี่มีตัว
เอาเที่ยงลงเอามาพี่แม่ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องสี่เหลี่ยมตามันจ้องตะเว้น
หนึ่งสองสามตัว
สองตัว
สามตัวอยู่นี่นี่
เอา เท่ให้พี่น้องเบิ่งไปรุ่น
สามตัวอยู่อ่ะเดี๋ยวใส่เราถุงไหม
หมันอยู่ดอกพยายามสวยๆก็ได้ เอา
มันเขาเร็วมันออกหยาก็ได้ถก
เอาเอา
เอาเปิดเปิดใส่นะ
อันนั้นอันว่างหันมันบ่อันเล็กขัดมีอันเดียวเนาะจะว่าบ่
เอา อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
ถุงก็ลืมลืมถุงคุณธนาธรแหมมันจัง
งะลิ้นมันขึ้นกัน
แน่นอนบ่ได้เอามาใช้ค่าถุง
อ้าว อย่าว่างเปล่าว่างเด้อเอาจับไป ไป
แต่เราพญรุ่น
นี่นี่
คือหกแถวนอนตัวนี้เป็นไดเดียว
นี่ครับใส่ ถือว่าถือว่าพี่น้องเลย
คือบ่คือห้อยอยู่เด้พญรุ่น เงียบไม้ไผ่มันเป็นจั่งใด
มีอยู่มีอยู่ โอ้มีอยู่มีอยู่ มีอยู่สองมีอยู่ เห็นอยู่นี่
ตัวหนึ่งให้จักตัว
ว่ามันตัวหนึ่งเหรอดินเดียวเดียวเดียวอยู่นี่ ทนไม่ขาดหรอกคน
จักตัวเนี่ยมื้อนี้มันจังจกได้เนาะพญรุ่น
เตียนดู แมนเนี่ยมันมันจบอะไรเด้
จกว่าได้มันอีกแคบ ฮะอีกตัวหนึ่งเตะ
หนึ่งตัวอยู่พี่น้องนี่
เอา
พ่องาม
อย่าจะเฝ้าเร็วเลยพี่น้องสิไล่ตา
ฮึ ฮึ
ค่อยๆเนี่ย
บ่ไล่ดอก
อืม
ท้องแก่นขอรอพี่น้องเอ้ย
ได้หาแงบแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวอยู่หาอันครับ
หาอัน
ใส่น้ำใสคุณแท้ลงที่นี่ล่ะ คือเทียกัน
ยามจากโน่นลงมาหาคุม
มันเป็นเปลี่ยนนี่มันเปลี่ยน มันมีกบอยู่ดิ
เพราะว่าไปรุ่นเป่งน้ำออกทางโน่น
อันนี้เป็นเปลี่ยนคู่นี้เป็นเปลี่ยน แต่ว่ากันวันนี้หกหกมันก็จะอยู่ยากแน่มันมันอยู่บ่ใครคือผู้แท้หรอก มันอยู่น้ำมันน่ะ
เอาไก่หอดไปไปรุ่น
ไปใส่ซื้อได้ละนี่คือคือข้าวนี่นี่ก็
เอา ย่างไปกันพี่น้อง หลงหมองก็เป็นเนาะ
เนี่ย
บ่แม่นเบ็ดโอ้
เอาแต่คำคำเนาะมีตู้
เดี๋ยวนะ
นี่ยังบ่ได้ตัวนี้ อืมมีอยู่ตัวนึงด้วยนี่ นี่
ไปเฉียงตายตัวน่ะ
ไปเก่งไตเดี๋ยวไปล้างมัน
อืม นั่ง แต่สมัยก่อน ตะกี้เนาะ
แต่กี้คนบ่เฮ็ดแบบนี้มีแต่ไม้ไผ่
เนาะเจ้าว่าบ่แยะแยบแยบมันมีแต่แยบไม้ไผ่เด้เจ้าว่าบ่ไปรุ่น
เอ้าเจ้าเจ้าสูตรแม่นมีแต่
หัวคนนี่เทคโนโลยี <laughs> ทันสมัยคือหยังนี่ล่ะ
อืมเฮ็ด เออ
เฮ็ดตู้ก็เอิ้นผิดเอิ้นถูก ทันสมัยเนาะหัวอั่น
หัวคนก็คัก
คนรุ่นใหม่สมัยนี้เนาะเจ้าว่าบ่
แต่กี้ว่าซั่นไปหาซื้อแงบ
หาไม้ไผ่มันสุว่าสิอันนั่นเนาะเจ้าว่าบ่โอ้
แม่น แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันเห็นนั่น หมู่ตุ่มตุ่มแบบเนี้ยเฮ็ดอัน เฮ็ดแนวใส่ปลาไหลแหม ต่อไปก็ว่ามันต้อง
บ่บ่บ่ว่านนี่ข่อยเห็นบ่าวปุ้ยเอามาแหมวัยรุ่น
เฮ็ดหยัง
อันเป็นตรงอันด่างอันตรงก้นใส่ก้นทอเพิ่นหยิบมาให้พร้อมแหมเจ้าเห็นบ่
โอ้ โอ้
อันอันละแปดสิบบาทเป็นขาวๆแหมดีคักถ้าเบิ่งเบิ่งถ้าไปเบิ่งเด้อ
ไปเห็น เตี้ย เตี้ย แม่นบ่
เออดีคักเฮาบ่ต้องมาอันหยิบแหมผ้าแหล่
ไป อืม
ใส่ละวัยรุ่นอีกอันหนึง
โอ้โดดจุ่มลงไปนึง
ฮะ
โดดจุ่มลงไปนึง
ซื้อใดล่ะจะใส่
นี่ว่าเราถามผู้แท้ทางนี้ข่อยว่าข่อยบ่ได้ใส่เนาะ
เอา
เอ้าแต่มันครบสิบเลยแสดงว่า
ลง เอาได้เท่าหกเลยนี่
หกเหลือสี่ตัว
อืม เจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่หนึ่ง นี่หนึ่งนี่หนึ่ง โอ้นี่เปลี่ยนวะ
ฮะ
อันนี้เปลี่ยนวะ
ว่ามันกบสิหลายติไปรุ่น ฮะ
เว้ยบักของแท้ตัวนี้
เว้ย
บักรวยไหล
เว้ย เอาไปไงไปไงอย่าเอามาใกล้ข่อยไหลเถอะข่อยย่าน
งูดังแห งูดังแหพี่น้องเอ้ยทั้งกบ
โอ้ย
ด้วย
ปาดกบสองตัว
ให้ ห้อย สามตัวห้อยมันกัดอันนั่นพร้อม
ยาย
เห็นได้เนาะกูมีของแท้พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
เดี๋ยวล้างก็ล้างก่อน
เทออกจังสี่เปียงไปรุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เทออกแล้วเอากบแลนคุบกบเอาเปียง
ห่วย ยังได้ก็สิเอาตัวกันเป็นเสีย
ห่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่วันถินบ่มาบ่สูได้ข่อย
บ่งูดังแหมกัดคนเร็วอย่างนี้
ไหว บ่สูได้พี่น้อง
ไปแล้วโอ้ย
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมันออกกัน
พี่น้องเอ้ยพอเห็นไก่ปานใดได้กันเราเลี้ยงงู นี่ตู่ย่านเจ้าเสียอมดอกทางไหนก็บอกข่อยนี่ได้
เฮ้ ย
พี่น้องพี่น้อง
เว้ย
โอ้ย
มันจะเรียนที่ข่อยเว้ย
เรียนใส่เจ้าข่อยก็เรียนหนีคือกันนั่นแหล้ว
เฮ้ย
เว
ไปไปลงไป้
ยปล่อยก็ปล่อยปล่อยก็ว่าสิไปแล้วก็ยังเรียนโง่มาใส่คนอยู่
โอ้ย เรียนมาหาคนเสือไป
นี
ไปไปไป่ต่างคนต่างหากิน
เรียนส่วนโอ้ย
สามตัวอยู่นี่
โอ้ย เดี๋ยวพี่น้องไปรุ่นพระเมตุเรียน
โอ้ยมาได้ขวนเอ้ยเตี้ย
อี
โอ้ย
ปล่อยออกไปยังได้เรียนใส่คน
ที่เอิ้นขวนตอนรุ่นนี้มันก็มันขวนก็มันขวนบ้านเราล่ะพี่น้อง
ไปหวนบ้านอยู่ข่อยก็เรียนก็พ่อข่อยเดียว
เกิดสัญญาณแต่คนโหลดไว้แลนงูมาหาเนาะ
ก็บ่บอกว่าสิปล่อยไปทางไหนเนาะ
อืม
ปล่อยไปแล้วก็กลับขึ้นมาวันนี้แหม
บุสูได้ที
เอ้ย
สามตัวอยู่แงบนี่ ฮะ
อืมไปตามตัวพี่น้อง
ห้อยงูกัดมัน ตัวหนึ่ง
เอ้ย
ไป
ไปพี่น้องโอ้โอ้ขวนไม่ตู้ท่านกลับมาอยู่เหี้ยหูดังแหกระซามถอไปรุ่นว่ามันกัดคนเร็วเมตู้ละ
อืม มันกัดคนเลี้ยวเดี๋ยวมันอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินนี่สิ
แจงกล่อง เอ้าถือว่าไปรุ่นอันนี้
เอาถืออยู่ถืออยู่นี่ เอา
จักอัน
ถือตัวหนึ่ง
โอ
ขนาดไป้เข็งสามตัวดินี่
กินหมดแอดแตด
เออ
นั่นนี่
ไม่ดินกองจองจองอยู่
แม่ตู้ก็ประกาศส่องกล่องไปไกลยานพ่องูอีกพี่น้อง
บ่หมาน ใจบ่ดีเลยที
แต่คันว่าเลี้ยงงูงูหยังแม่ตู้ยานหมด
บ่งูป่ามันก็ไข่อยู่ดีไหมตัว
งูดังแหนกัดคนเร็วว่าเต้
งูดังแหนี่มันกัดขันช่วงนี้สถานการณ์ฉุกเฉินเสียในในช่วงขับขันมันเสียมันอาจมีมันกัดมันสิแว่งกัดเท่าใด
อืมเพราะว่ามันมันติดอันอยู่โดนเนาะมันออกบ่ได้เนาะ
แม่น มันก็ตื่นคนเนาะเบิ่นสัตว์เลี้ยงเฮา
ลงไป อันนี้ได้ตัวเดียว
ลงเลย ฮะ
ที่ใส่กันทั้งปลาทั้งกบเพราะว่าแงบหมู่นี้มันจกบ่ได้
วันนั้นยังสีเรียกออกให้พี่น้องเฮาบ่ได้เบิ่งอีกทีนึง
เอ้ยมันได้ละ
เอา เหลืออยู่อันหลายเติบอยู่ทั้งปลาทั้งกบ
ไป
ไป
ไปพี่น้องบัดนี้ไปต่อเฮ้ย งูจังไดจังมา
บ่สูเด้อนี่
บ่สูบ่สูแม่ตู้ งูหยังย่านหมด
นี่อันนี้ยักโตแล้วบัดนี้ อันนี้ยักโตแล้วบัดนี้ มีหมานหมาน
ปาด
เดี๋ยวข่อยล้างมันก่อน
ปาดเงียบนี่ปลาหมดเลยติวัยรุ่น มึงกันน่ะ
บุ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่ม
โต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 
ไปเงียบแตกคนตัววัยรุ่นคันเว้าโพดแหม
เดี๋ยวข่อยล้างอีกก่อนมีตัว จักตัวละหนึ่ง
ว่ามันสิหกเจ็ดตัวอยู่บ่
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดตัว อันนี้แปดตัว
ปาด เงียบนี่หมานเนาะ
โอ้หมานหมาน
เจ้าว่าบ่เงียบสั่นหมานเนาะเจ้าว่าบ่
มันสิเห็นหมูดินนี่เดี๋ยวมันก็มากินตูนุ่ม
อืมมันจ่อข่อยว่ามันจ่อ
ไปเดี๋ยวไปล้างกัน
เอานั่งก่อน
เอามา
ที่พี่น้องเบิ่งเอ้ยก็ยืนทางนี้ก่อนมันเพราะว่ามันส่องอันตะเว้นแหมแม่น
ท่อแสง เพีย
มันแดดอันมันอันตะเว้นเหมือนนี่มันจ้า บ่ทันสวยเด้พี่น้องก็สิประมาณ
หลายอยู่พี่น้อง
เจ็ดโมงนี่ล่ะมันหังแดดอืมแม่น
เจ็ดโมงกว่าๆ
วัยรุ่น
มันเจ้าจับถุงให้แน่น
เดี๋ยวเด้อ
เออใช่
เตรียมตาจังหน่อย
มันสิ อ๋อ เดี๋ยว เออ นี่กันเอาละ
ปาดหลายตัวหนึ่งเอ้ยจับไว้
ถือว่าหมันครับพี่น้อง
หมดปากมันพร้อม
โมโหบ่ได้
นะ
ไป
ไปให้นี่ ไป
หนึ่ง
ไปต่อพี่น้องถือว่าหมานดอก
หนึ่งสองสามสี่เดียวหนึ่ง
เดี๋ยวจากอันพญรุ่น ที่
โอ้เดียวเพราะว่า บ่ยานมันหลงยานมันลืมซะดอกนับเบิ่งเสียเชื่อว่า
เดี๋ยวหนึ่งพี่น้อง นับพร้อม เงียบกะลงได้ปันเบ็ด
โอ้ย ได้คำคำ
เอาพญรุ่น สิบ่ได้หาเงียบมาเพิ่มติ
ไปเฮ็ดอยู่แต่ว่าท่านได้แล้ว
เนาะ มองใส่เฮาหลายอยู่แหม
เออหน้าหน่อยเขา
เออพุ่นไปหน้า หน่อยหน้าสำทางทงพุ่นนี่บ่ทันได้ไปใส่อยู่ ใส่หันให้นี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง น้ำสิข่อยลงไปทางไหนล่ะพี่รุ่น
เอ๊ะมีตู่มาเบิ่งมาเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ม
อ้าตัว
ดีข่อยไปน้ำเนี่ย
มาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่ง
น้ำ
เพีย เดี๋ยวหมึกใหญ่เป่งใหญ่เลยเพีย เพีย
ปาดกบใหญ่เตะ
กบใหญ่
เอาคือไปแหย่อยู่แจเดียวของสันพี่รุ่นมาแช่งแต่เอาเอาขึ้นมันก็น้ำบ่ออกเตะ
ปาด ยังวะ ปาดตัว คือหมานกับเถอะว่าอันนี้ไหม
ปาดเอาไปรุ่นแช่งลงให้พี่น้องเบิ่งแหน่ให้เต้นดอกซะปา
อันสุดท้าย ปา
ด
ดตัวอย่ามันแหยบแตกพี่น้องเอ้ย
โอ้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 
เบิ่งดู
ปลาบ่เหลือ
เบิ่งดู ปลามันสิเหลือได้หรือมีตัวเอ้ยกันหอดปลาเนี่ย ใครตัวมันก็สั่งเหลืออยู่ปาด
ปาด ปาดจักตัวละพี่รุ่นนี่
จังวะ
ว่าสิเป็นสิบพุ่นติ
เดี๋ยวข่อยล้างก่อนนะ
เอาล่างออกแล้วมาเทลง จับบ่ได้ซ้ำแนบอันนี้พี่น้อง นับกับส่วนกันเอาเอาเทลงย่ำนั่นจังไปสิลุก
มันอยู่หน้าหนองไผ่นี่มึง
ปาด ปืดปืดปืดยกขึ้นให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ
ปาดตัว มึงดูพี่น้อง
เอ๊ะ
จะได้ไปมันกักมันเนี่ยปะนี่เบ้อตัว
เอ๊ะบักใหญ่ๆเป่งๆนี่เถากินปะมืดนี่ท้องออกป่องไอ้แป้งอยู่
อืม ท้อง ไป เอาไปพุ่น
เอาไปขึ้นจากน้ำก่อนจังเท
เอาเอา คือมีโน่นพุ่นก่อนไหมไหม
เนื้อติเทนี่
บ่แล้วไปพุ่นแล้วโน่นพุ่นละ
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยยับขึ้นจาก ยกขึ้นนะไปรุ่นเอาขึ้นมากันแท้แล้วพี่น้องเอาไว้ไก่น้ำบ่สู
มึงดู โอ
หลายตัวเนี่ยมัน้เต้น
กากพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปนับมึงนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดโตพี่น้อง ถือว่ามัน
อืม
นี่
ปลาบ่เหลือจักตัวเลย
สิบเอ็ดโต ปลาบ่เหลือแล้วไม่ไงตัวเอ้ย
เอานั่น
ใครตัวมันแหยบมันยังยังอยู่
นั่นเดี๋ยวปลาเน่าสองชิ้น
เดี๋ยวมันรุ่นเราเทใส่ทงอีกก้อนเหรอจังสิสรุปว่าทั้งหมดสิได้เจ็ดโตเนาะ
เอาปลาโถโถโถเงียบสุดใจคือหมันคักแท้
โอ้ผู้หมอโพดเคยตัวแหยบบ่แตกไม่ตัว
พ่อใหญ่รุ่นปีไก่เฮาก็มาบวกกันหน้าหนองไผ่นี่ล่ะ
โอ้เฮาเฮาเฮานี่เลย
คันน้ำก่อนนังสิหลายคักเด้เนาะเจ้าว่าบ่
บ่ เฮาสิบเอ็ดแล้ว สิบเอ็ดแล้ว
นับใส่นี่ได้ติ
อืมสิบสอง
อ๋อ
สิบสาม
พี่รุ่นสินับเป็นพี่น้องเบิ่ง
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ตัวสิบหกงูกัดสิบหกหรอ สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า สิบเก้าหรอ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสองหรอ ยี่สิบสามพี่น้อง ยี่สิบสี่
ปาดโถ
ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นี่น้อยขึ้นมาน้ำมู
น้อยๆก็สิ
ยี่สิบเก้า สามสิบสามเอ็ด เดี๋ยว สามเอ็ด สามสองสามสาม สาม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  สามสี่สามห้า โอ้โห สามหกสามเจ็ด
หมดแล้ว
สามสิบเจ็ดตัวมีตู้
สามเจ็ดตัวโอ้
เออตัวถือว่ามัน
พี่น้อง สิบแงบ
สิบเงียบสามสิบเจ็ดตัวพี่น้อง มึงดู
โอ้มันอยู่พี่น้องพ่อ
สามสิบเจ็ดตัวอยู่นี่โลกกลัวแปดสองโลมีตู้
แต่มันอยู่เนาะ คันแม่นนั่นน้ำออก
ถือว่ามันครับพี่น้อง
มันสิคักเนาะ
แม่น ถือว่าได้คักอยู่ถือว่ามันทำลายสถิติแล้วมื้อนี้ช่วงนี้ ที่ใส่มา จะได้ขอบคุณแฟนคลับสมองทุกบ้านนะครับที่ติดตามที่ชมอีสานบ้านน้อยขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ผู้บ่คอมเมนต์ขอบคุณหลายๆผู้บ่สบายให้ช่วงเช้าอยู่ดีมีแห้งครับเช้านี้มื้อนี้ไปรุ่นกับเมตู่กะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
มันพี่น้องมีตู่ตื่นเต้นแต่ถึงงูบ่ทันเศร้าอยู่ <laughs> จ้าสวัสดีจ้า
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาลงไปล้างกันเรื่อยเถอะ
เอาไปล้างก่อน